พีระพันธุ์เตรียมร่วมมือกระทรวงอุตสาหกรรมแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันปาล์มส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนกดหัวใจและไปฟังกันต่อครับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญครับเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเก้าวาระแรกครับนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ขึ้นชี้แจงกรณีราคาน้ำมันปาล์มตกต่ำครับโดยเขาบอกว่าการกำหนดราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของทางกระทรวงพลังงานแต่ทางกระทรวงพลังงานได้ช่วยแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอดครับแล้วก็เตรียมหารือกับกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกันแก้ไขปัญหาในรูปแบบเดียวกับการแก้ไขปัญหาราคาอ้อยและก็น้ำตาลพร้อมทั้งเตรียมเสนอกฎหมายควบคุมกิจการน้ำมันเพื่อให้ราคาน้ำมันขายปลีกอยู่ในราคาที่เหมาะสมครับรวมทั้งจะส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยการลดขั้นตอนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ตามบ้านอยู่อาศัยและอาคารสำนักงานแล้วก็เตรียมจัดตั้งหาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่ราคาถูกตามท้องตลาดมาจำหน่ายครับนอกจากนี้ทางกระทรวงพลังงานยังเร่งเสริมความมั่นคงทางด้านพลังงานโดยได้เจรจาการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี ครับจากแหล่ง阿拉สกาสหรัฐที่มีราคาถูกกว่าและใช้เวลาในการขนส่งน้อยกว่าแหล่งตะวันออกกลางเชื่อว่าจะเป็นทางเลือกที่มีศักยภาพในการเสริมความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศไทยในระยะยาวติดตามกันต่อและกดหัวใจให้หน่อย